สวัสดีครับวันนี้เรามาดูเหรียญ Bonk นะ อ่านว่าบ้องหรือบล็อกก็ไม่รู้นะฮะอันนี้มีลูกศิษย์หลายคนบอกว่าติดดอยอยู่ช่วยดูให้หน่อยนะก็อนุเคราะห์นะฮะเดี๋ยวผมดูให้ ก็คือตัวเหรียญไอ้ BONK นะอ่านว่าบ้อง มันเหมือนเอากระบองไปตีหัวแล้วดังบล็อกมั้งนะอันนี้ก็เป็นน้องหมาเหรียญมีมที่อยู่ในเชนของโซลาน่านะอันนี้เป็นเหรียญหมานะเนี่ยเหรียญหมานะที่เกิดขึ้นเป็นเหรียญหมาเหรียญแรกเลยด้วยซ้ำมั้ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นโทเค็นตัวหนึ่งนะฮะใน CoinMarketCap เองเนี่ยราคาอยู่ที่เท่านี้อันนี้ตีเป็นเงินบาทนะ ส่วนกราฟเนี่ย ก็อันเนี้ยช่วงที่มีคนไปติดดอยกันละมั้งแต่ตอนนี้เนี่ยราคาเท่าที่ดูนะราคามัน sideway นะราคามัน sideway ในช่วงเขาเรียกว่าจอดรถเมล์จอดรับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่ ขึ้นนะเพราะความ popular ในช่วงต้นปีนะประมาณวันที่5มกราหลังจากนั้นมานี่ก็ ซึมเศร้านะแต่อาการในลักษณะนี้ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นทางเทคนิคเนี่ยเขาก็จะเข้ากันช่วงนี้แหละ นะเสร็จแล้วเนี่ยราคามันอาจจะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นในอนาคตแต่ว่าถามว่ามีโอกาสหลุดดอยเมื่อไหร่ ผมก็มองว่าสำหรับดวงนี้เนี่ยนะต้องถือกันยาวๆนิดนึงนะเพราะว่าเท่าที่เช็ค ตัวโทเค็นตัวนี้เนี่ยนะเกิดขึ้นในช่วงวันคริสต์มาสนะเนี่ยวันที่25ธันวาคมปีที่แล้ว พอผูกดวงออกมาเนี่ยนะก็จะปรากฏว่าดวงประมาณนี้นะในช่วงที่ราคาอาจจะกลับมาสูงหรืออาจจะตัดศูนย์ไปได้หลายๆตัวเนี่ยรู้สึกว่าอุปทานเนี่ยมันจะมากกว่าลูน่าเนี่ยประมาณ10 เอา1นะ10เอา1เพราะว่าลูน่าซีเนี่ยมันอยู่อุปทานเนี่ยมันอยู่ที่6ล้านล้านใช่ไหม ไอเนี่ยมัน90ล้านล้านนะไอ้90ล้านล้านเนี่ย ถ้ามันเผาเยอะๆไอ้โทเค็นตัวนี้เนี่ยนะ ไม่แน่ราคามันอาจจะเท่ากับลูน่าในปัจจุบันก็ได้นะ แต่ถามว่าโอกาสเนี่ยมันจะเป็นในช่วงไหนบ้างผมก็คำนวณมาให้เบ็ดเสร็จเลยนะนี่คือช่วงเวลาที่มีความเป็นไปได้สูง นะโดยเฉพาะช่วงดาวพฤหัสเนี่ยโคจรมาอยู่ราศีมิถุนตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ ในช่วงวันที่13พฤษภาคม68ถึง2ตุลาคม68นะอันนี้เป็นช่วงที่ไวที่สุดแล้วนะแล้วก็23ธันวาคม68นะถึง31พฤษภา69อันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงไวที่สุดแต่ถามว่าโอกาสที่มันจะขึ้นในช่วงไวๆนี้มันก็อาจจะขึ้นมาในลักษณะที่เขาเรียกว่าเรียกแขกอยู่บ้างในช่วงหลังจากนี้นะอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเพราะว่าตัวพระศุกร์นี้จะต้องอังคารตรงนี้นี่พระศุกร์จะต้องอังคารตรงนี้จะอยู่ในช่วงหลังจากนี้แหละ ประมาณปลายเดือนเมษานะถามว่าจะให้ผลมากน้อยแค่ไหนก็คืออังคารต้องศุกร์นะแต่อังคารเขาก็เป็นเกษตรนะได้ตำแหน่งดีอยู่พอสมควรฉะนั้นมันอาจจะขึ้นมาในทางเทคนิคนะขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่คาดการราคาไม่ได้จะทำให้หลุดดอยหรือไม่นี่อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ตอนที่มันขึ้นเนี่ยมันตัดศูนย์ไปตวงนะตอนนี้มันก็เพิ่มศูนย์ลงมาอีกตวงฉะนั้นนี่ จะเข้าซื้อหรือจะทำ อะไรเนี่ยก็ ต้อง หวังผลระยะยาวนะอย่าหวังผลระยะสั้นถ้าหวังผลระยะสั้นก็ไม่แน่นะอาจจะไซด์เวย์ลากยาวอย่างนี้ไปอีกหลายปีแล้วก็จะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งฉะนั้นแล้วเนี่ย สำหรับคนที่จะเข้าใหม่ ผมก็แนะนำว่าให้พิจารณาให้รอบคอบนะส่วนคนที่ติดดอยอยู่ก็ลองลุ้น ว่าควรจะถือยาวสัก13พฤษภาเนี่ยอันนี้อาจจะหลุดดอยแล้วมาด้วยกำไรก็ได้นะอันนี้เป็นช่วง ไกลๆนะส่วนช่วงใกล้ๆเนี่ยจะเป็นช่วงไหนได้บ้างเนี่ยเท่าที่ดู ก็มีแค่พระศุกร์นี่แหละที่จะต้องอังคารในช่วงนี้นะ เพราะมันจะได้1นะศุกร์ต้องอังคารนะอังคารต้องศุกร์มันได้ 2เกณฑ์นะเนี่ยมันได้2เกณฑ์ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ อาจจะขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งไหมนะอันนี้ก็ต้องลุ้นๆกันในช่วง ปลายเดือนเมษาถึงต้นเดือนพฤษภานะอันนี้ก็เป็นคลิปที่เอามาพูดให้ฟังสำหรับวันนี้นะที่มีคนบอกว่าติดดอยอยู่อยากจะหลุดดอยก็ลองกำหนดช่วงเวลาเป้าหมายตามนี้นะก็ฝากไว้เท่านี้